ท่านพูดได้อย่างไรว่าเป็นผู้รับใช้ประชาชน ในเมื่อท่านหันปากกระบอกปืนพ่นกระสุนใส่ประชาชนอย่างไม่ขาด ท่านและลูกหลานญาติมิตรของท่านกัดกินทรัพยากรกัดกินผืนแผ่นดินนี้จนแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว และเมื่อใดที่ประชาชนลุกขึ้น เรียกร้องสิทธิเสรีภาพต่อต้านอำนาจผูกขาดของท่าน ท่านก็ฆ่า เมื่อท่านฆ่าแล้วท่านบอกประชาชนอีกว่า ลืมมันเสียเถิดประชาชนที่รัก พวกเรานั้นเป็นชาวพุทธ ไยเจ้าจึงไม่รู้จักคำว่าการให้อภัยล่ะ ท่านครับ ศพแล้วศพเล่าที่ทอดร่างให้ท่านเหยียบขึ้นไปเสวยอำนาจ ช่างไร้ค่าต่อท่านนัก เพียงเพราะเขาไม่ใช่ลูกหลานญาติมิตรของท่านเท่านั้นหรือ
มีมือปีศาจเข่นฆ่าให้ล้มหายตายจาก แย่งชิงสิ่งหวังอันสูงค่า กระชาก